วันนี้ค่ะเน่ก็เลยจะมาทำเป็นเมนูเนสกาแฟนมหมีมอคค่าปั่นค่ะ เราจะใส่น้ำร้อนมา 2 ออนซ์นะคะ น้ำร้อน 2 ออนซ์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะเน่จะใส่ตัวเนสกาแฟนะคะ มา 2 ช้อนโต๊ะค่ะ 2 ช้อนโต๊ะก็คือ 7 กรัมนะคะก็ใส่มาเลยค่ะ แต่ว่าถ้าใครอยากจะได้ความเข้มข้นมากๆ อาจจะใส่พูนเล็กน้อยก็ได้นะคะ สัก 8 กรัมแบบนี้ก็ได้ เทเลยค่ะ 2 ออนซ์นะคะ แต่ว่าถ้าใครที่ไม่ได้ผสมเอาไว้เนี่ย ก็คือนมข้นหวาน 40 ml แล้วก็นมข้นจืด 20 ml นะคะ นี่ค่ะ 2 ออนซ์นะคะ ใส่ลงมาเลยค่ะ เดี๋ยวนี้ก็จะกดลงมาแค่ครึ่งหัวปั๊มตรงนี้นะคะ ก็คือเขาก็จะมีตัวเลขบอกเราค่ะ ที่เรากดลงไปเห็นไหมคะเนี่ยค่ะ 15 ml แค่นี้เอง ตอนนี้เราคนส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเทนมหมีค่ะ ลงมา 3 ออนซ์ค่ะ เราไม่จำเป็นต้องใช้หมดกระปุกก็ได้นะคะ นี่นะ 3 ออนซ์ค่ะ แค่นี้เลย เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่นะคะ 1 แก้วค่ะ ใส่ลงไปเลย เนี่ยใส่ซอสช็อกโกแลตลงมาอีกครึ่งออนซ์ค่ะ นี่นะคะ อีก 15 ml ค่ะ ใส่ลงมาเลยนะ ครึ่งออนซ์ 15 ml เนี่ยค่ะ เป็นการรองก้นซอสช็อกโกแลตอีกทีหนึ่งเนี่ยค่ะ มาบีบรอบแก้วแบบนี้ด้วยก็ได้นะคะ เนี่ยค่ะ ให้มันแบบว่ามีความดูพรีเมียมมากขึ้น เสร็จแล้วเราก็เทใส่แก้วได้เลยค่ะ โอเค